โอ้ ระวังมือนะ
เอาวางก่อน
เปิ้ลเหยียบไปทางพ่อเปิ้ลหน่อยนึง เออพอดี ขาขวาไม่ตรง ขาขวาไม่ตรงอ้าวหยุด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  อ้าวไปไปไป
อ่ายก
ผู้ช่วย
มีรถนะมีรถนะ
โห แข็งแรงมากเลยนะคะวันนี้ ตัวนี้เป็นแอร์ซัมซุงนะคะ ที่เราเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อน
ขึ้นไหวไหมไม่ ไม่ต้องถอดรองเท้าใส่ขึ้นมา
ขอหน่อย
เราเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนเสร็จแล้วก็เราจะเอาขึ้นไปติดตั้งให้ลูกค้า
ถอดรองเท้าไปแล้วอ่ะ
ไม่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 เป็นไร
โอ้ยเปียก
ถอดทำไมเล่าทำไมไม่ใส่มาแต่แรก
ไม่เป็นไร เดินมาเดินมา
แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นหญ้าอยู่ ไม่ใช่ดิน
กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
โอ้ยเจ็บเจ็บ
อ๋อเบาๆ ตัวนู้นตัวนู้น
หมุนหมุนหมุน
ตัวแรกตัวแรก
อ่าตอนแรกตอนแรก
ระวังเหล็กระวังเหล็ก
ต้องระวังนะ ระวังวางไว้ก่อนนะวาง อ่าพอดันเข้า
ให้ตรงขาตรงขา
เอ
นะตรงยังตรงขายัง
ลงแล้ว โอ้ไม่ได้มีฟูนี่ยกไม่ไหวนะ
ตัวนี้ก็เป็นแอร์ยี่ห้อซัมซุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำการติดตั้งแอร์นะคะ ใส่ท่อให้เหมือนเดิมแล้วก็แลกระบบสุญญากาศแล้วก็เติมน้ำยา ตัวนี้จะเป็น อาร์ ยี่สิบสอง นะคะ น้ำยา ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ แผงคอยล์ร้อนก็รั่วเหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้เราดัดแปลง เราใช้ โครงของ แอล จี นะคะ ใส่ แล้วก็ยกยกคอมของตัว ซัมซุงใส่เข้าไปแทน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ใช่
นี่นะคะเป็นเป็นโครงของ แอล จี
ตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้
นะคะ
สลับสลับวงจรสลับคอม
ตัวตัวนี้เป็นโครงของแอลจี เราใช้คอมเพรสเซอร์ของ ซัมซุง ใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าตัวตัว ซัมซุง มันรั่ว เราเลยใช้แผงของ แอล จี แทน
ลูกค้ามีมีแอร์อยู่แล้ว
แล้วก็แปลงแปลงระบบเป็นระบบธรรมดา เพราะว่าข้างในมันจะเป็น แอล จี Inverter ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็เอาบอร์ดออก ทำระบบให้ใหม่ ไป
หมูน้อยนะ
อ้วน ยกยก
เดี๋ยวนะนะเดี๋ยวขยับอันนี้หนักนะ
โอ้น้อย ฟู
จับดีๆแข็งแรงดิ ลอง
ตัวนี้จะหนักกว่านิดนึง
ไหวป่ะ
ไม่นิดเลยอ่ะ
ระวังรถ ระวังรถรองเท้าไม่ต้องถอดเดินขึ้นไปเลย
ไม่นิด ไม่นิดอ่ะหนักกว่ามันสิบโลอ่ะเนี่ย
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแผงที่ใหญ่กว่าไง
ไม่ไหว ไม่ไหวบอร์ดนะ
แผงหนากว่า
ค่อยๆขึ้น
แผงทองแดงอ่ะ เนี่ย
ค่อยๆขึ้น เออ
โอ้
อ่ะอ่ะ โอ้ได้เรื่องได้เรื่องเว้ย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์หน้าไปช่วยแม่ติดแอร์
เอามาค่อยๆลงขา
ไม่เอา
วันละร้อยวันละร้อยยกคอม
โอ้ย
โอ้
โอ้ยวิ่งวิ่ง
ต้องจ้างคนงานแล้วเนี่ยเอาหมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนระวังระวังโค้ง
ก่อน เอาวางลงพื้นก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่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 วางลงพื้น
ทำไมอ่ะ
ต้องยึดขาก่อนเอาม
อ๋อ
ปล่อยมือฝั่งนึงอ่า ตะแคงอยู่อ่าพอ
ตัวนี้ตัวนี้ตั้งไว้ไม่ได้เพราะว่าขาของเขาเป็นซัมซุงนะคะ ระยะขาเก่ากับอันใหม่มันไม่ได้กันเดี๋ยวต้องรื้อเนาะแล้วก็วัดเจาะใหม่ ยึดขาตัวนี้ใหม่นะคะ
ยูพูติดแอร์เนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
สว่านเครื่องเจาะ เครื่องเจาะปูนที่สำคัญไม่ได้ก็คือที่ขายได้ก็คือเงิน ถ้าไม่มีก็คือจ้างเราทำไม่ได้
อ๋อต้องจ้างครูด้วย
อืมต้องมีเงิน
โอ้ต้องต้องเอาต้องเอาตังค์มาจ้างปูต่อฮะ
วันละร้อยก็พอนะ
อืมต้องต้องมีเงินไงก็คือถ้าไม่มีเงินก็คือ ไม่ช่างก็ติดให้ไม่ได้อะ
อ๋อ
อืมสำคัญสุดละ
นี่สำคัญสุดเลยใช่ไหม
อืม โอ้
ยังไม่มีตังค์ให้ปู
โอเค
ถ้าช่างไม่ได้เงินช่างก็ไม่ทำหรอก
จบเลย
จบ
ถ้าเงินถ้าเงินไม่ผ่านจบเลย
ใช่ถ้าเงินไม่ผ่านจบเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อุปกรณ์มีอยู่แล้ว
หน้าเงินมันโตนะ
อืมตัวเอง บอกว่าไม่อยากเอาตัวเองยิ้มอยู่ในใจ
ไอ้คนของ เดี๋ยวเราเริ่มทยอยของไปติดตั้งแอร์นะคะ อันใหม่ค่ะเท่าไหร่
นี่เรากำลังจะเจาะ ที่ยึดขา แขวนแอร์ใหม่นะครับเพราะว่า ของ ซัมซุง มันจะยาวประมาณ หกสิบตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้า
หลังจากที่เราเจาะ พุกตะกั่วแล้วก็ <coughs> ใส่พุกตะกั่วลงไปนะคะ แล้วก็นำขาแขวน ฝั่งซ้ายนะคะ ขึ้นไปห้อย ก็เดี๋ยวช่างใช้ระบบมือนะคะวันนี้ ลืมเอาตัวบล็อกบล็อกกระแทกมา ใช้เบอร์เบอร์สิบเอ็ดนะ ใช้เบอร์สิบเอ็ดในการขันนะคะ
เบอร์สิบเอ็ด
ใช้ระบบแมนนวลไปก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเราขยับกัน
ก็จะล้างทันไหม
อ่านะยกตูดนะ อันนี้ดี
หนักไหม
อ่ะยก
หนักไหม
ไม่หนัก
โอ้ ระวังมือนะ
เอาวางก่อน
เปิ้ลเหยียบไปทางพ่อเปิ้ลหน่อยนึง เออพอดี ขาขวาไม่ตรงขาขวาไม่ตรงอ้าวหยุดหลุดหลุดหลุด โอ้
พี่อยากให้พ่อไหม
จับไว้ก่อนไม่ตรงขา
ไม่ใช่ต้องผูเอียงไงเอียงให้พ่อ
เหรอ
อืม
อืม พอละ
ขยับไปก่อนว่าหน่อย
พอละพอละ
ให้มันตรงขยับไปก่อน
อืม
อืม
อ่าต่อไปขายางแบนนู่น ใช้กี่ขา ใส่กี่ขา
สองขา
สี่ขาสี่รู
สองขาถูกแล้ว
ขาขึ้นกับขาลงไง
เออ อ่ะเดี๋ยวพ่อยกให้ครูวางนะ
วางวางข้างไหนอะ
หันหันข้างนอกออกมาลูกอืม
อ๋อนี่เหรอ
วาง
นี่
ข้างหลังด้วยข้างหลัง นี่ใส่ตรงนี้ เวลาใส่ใส่ข้างๆเข้าไปแล้วหนีบมือ เออ อ๋อ
ครูรู้ไหมใส่ขายางแบนเพื่ออะไร
กันเหล็กเป็นรอย
เอาเหรอ
ใช่ไหม
<laughs> เออว่ะ
เออ
ความคิดใหม่
คิดได้ไงวะ
กันเหล็กอันนี้เป็นรอยไง
ให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง
เออ ถูกต้องถูกถ้าไม่ใส่เป็นรอยไง
กันลื่นอะ
เออนั่นถูกต้อง มีอะไรบ้าง
เอาอีกอีกครั้งหนึ่ง
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
กันเหล็กเป็นรอยกันลื่น
เวลาเวลาแอร์มันทำงานแล้วมันจะป้องกันอะไรอีก
แกก็ถ่าย
มันมันจะสั่นไงมันจะร่วง
เอ
เออกัน
อการร่วง
กันสั่นใช่ไหมอีกนึง
ใช่กันสั่น
กันเสียงดังใช่ไหม
ใช่
หืมหลักหลักสูตรผ่านเลยนะเนี่ย
ไม่ให้เหล็กโดนกันใช่ไหม
เหล็กมันขูดกันด้วย
ถ้าเหล็กโดนกันมันจะเสียงดัง
ก็เลยดัง
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ ถูกต้องนะเนี่ย
โอ้ฉลาดนะเนี่ย
อย่างนี้ก็รู้เรื่องอยู่ในตัวนะ
อ่ะ แล้วใส่น็อตยึด
เอาละทางนี้เดี๋ยวเขาจะยก
มันมันใส่ไม่แน่นเลย
ยังต้องยกฝั่งนี้ต้องใส่ฝั่งนี้ก่อน
อ๋อใส่แน่นไม่ได้ใช่ไหม
อืม อันนี้ยังไม่หนีบ ฝั่งนู้นด้านในด้านใน จับอย่างเงี้ยด้านหลังมานี้
ครู แล้วถ้าเราไม่ใส่ได้ไหม
ได้แล้วแต่
อ้าว
มันก็ดังแค่นั้นแหละ
เออโอเคอะ
เออ
มันก็ดังแล้วมันก็ร่วง
เออ เออว่ะ ถูกต้อง
ถ้าถ้าไม่อยากให้มันดังก็ตั้งกับพื้นไปเลย ตั้งกับดินไปเลย
เอาถ้าเกิดว่าตั้งพื้นไม่ได้อะ
ฮะ
มันพื้นไม่เสมอ
ก็ก็ทำทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ก็เทปูนให้มันเรียบ
ต้องแขวนใช่ไหม
แขวนอย่างนี้แหละ พอเราใส่ขายางแบนครบสี่ด้านแล้วเราก็จะใช้ประแจเบอร์สิบไขน็อตอีกทีนะครับ อืม
เดี๋ยวหมุนเข้าก่อนหมุนให้แน่นๆก่อน อ่ะประแจหมุน
อืม ไม่เคยใช้เลย
ได้เรื่องได้เรื่อง
เดี๋ยวช่างเล็กไขมาก่อนเดี๋ยวช่างเล็กทำยังไง
แน่นไหม อันมันหมุนเข้าใช่ไหมอืมหมุนเข้าหรือหมุนออก
หมุนเข้า
หมุนเข้าหมุนไปทางไหน
หมุนเข้าคือหมุนแล้วมันแน่น
ใช่หมุนเข้าคือหมุนแล้วมันแน่น แค่รู้สึกว่าแน่นก็คือหมุนเข้า
เยี่ยม
รู้สึกมันหมุนแล้วเข้ามันหมุนออก
เยี่ยม
ก็พูดถูกนี่
เริ่มแน่นยัง
แน่นละ
ไม่ต้องให้มันแน่นมาก
ตอนนี้ก็เหล็กบุบ
ให้มันพอดี เสร็จแล้วเราก็มาใส่ท่อทองแดงเลยนะคะ
เข้า
ท่อทองแดงตัวนี้ก็เป็นไซส์สองหุนกับสี่หุนใช่ไหม
สองห้า สองห้า เช็คกันดิ อืมเช็คเอาใช่ไหม
เสร็จแล้วเราจะมาใส่ท่อทองแดงให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นท่อสองหุนกับห้าหุน ทีนี้เราก็จะใส่สายไฟเข้าไปเหมือนเดิมด้วยนะคะ ตรงนี้
จากนั้นก็
ตัวนี้แฟร์เดิมตำแหน่งเดิมแอร์ตัวเดิมเราก็เข้าแฟร์ได้เลยนะคะ
อืม
เราไม่ต้องบานแฟร์ เพราะว่าเราก็เช็คเช็คผิวสัมผัสที่หน้าหน้าแฟร์แล้วว่ามันเรียบนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยก็เราจะมาเพิ่มตัวย้ำหางปลาเข้าไปสองตัวนะคะ เพื่อให้มันแน่นขึ้น ตัวนี้จะเป็นหางปลาเบอร์ สองจุดห้า นะคะ ขนาดสายไฟก็เบอร์ สองจุดห้า
อืมใช่
ส่วนใหญ่ สองจุดห้า ก็สีฟ้า สีน้ำเงิน
อืม
หนึ่งจุดห้า จะเป็นสีแดง
หนึ่งจุดห้าสีแดง
เสร็จแล้วเราก็ย้ำเข้าไป
เนี่ยมือดำไปแล้วไม่ได้ใส่ถุงมือโอเคต่อไปแล้วก็มาทำระบบกันครับก็ป้องกันไม่ให้มันโดนความร้อนข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง
เมื่อเราทำการผ้าพันแล้วนะคะ ใส่สายไฟต่อท่อลงไปเรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการแว็กสุญญากาศนะคะ ภายในท่อไล่ความชื้นนะคะ ออกจากระบบ
ก็ต่อไปก็จะเป็นการทำระบบนะฮะสุญญากาศ ก็จะใช้ปั๊มแว็กนะครับของตัวสอง stage นะครับแว็ก ตัวนี้ก็จะแว็กแล้วก็จะจับตัวไมคอนไว้นะครับ จากนั้นก็ผมก็จะไปประกอบอีกเครื่องหนึ่งรอนะครับ ก็น่าจะพอดีฮะการแว็ก ก็น่าใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้นะฮะโอเคฮะควันขโมงขึ้นมาเลยตอนนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณยี่สิบนาทีสิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะยี่สิบนาทีนะก็ได้ลงเรื่อยๆก็ได้เท่าไหร่ก็ดีได้ต่ำกว่าพันยิ่งดีเพราะมันมันแว็กทั้งตัวไง
ต้องลงเท่าไหร่ อืม
แว็กทั้งตัวส่วนใหญ่ก็ประมาณสองพัน หนึ่งพัน สองพันไมครอนแต่จะให้มันได้ต่ำกว่าห้าร้อยมันก็ยากอยู่มันมันมันมีน้ำมันผสมอยู่ด้วยน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่ดูดถูกดูดออกมาความชื้นในคอมเพรสเซอร์
นี่ก็แว็กอากาศนะคะ ตอนนี้ได้ที่แปดร้อยห้าไมครอน
ก็จะลงเรื่อยๆอยู่
ก็ถือว่าลงเยอะแล้วนะคะ
เดี๋ยวลองดูมันจะลงได้ได้ลึกเท่าไหร่
ถ้าลงถ้าลงน้อยน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ แปลว่าข้างในไม่มีอากาศ
มันมีความความชื้นน้อย
เออ
อากาศมันติดลบตั้งแต่อากาศหมดไปตั้งแต่ลบไอ้ลบสามสิบแล้ว
ถ้าถ้าลงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ แปลว่าข้างในมีความชื้นน้อยที่สุด
อืม
ตอนนี้ได้เจ็ดร้อยแปดสิบสอง
ถ้าลงได้เท่านี้ก็จะจะพอละอืม
ส่วนใหญ่แอร์แอร์มือสองก็ประมาณนี้ค่ะ เจ็ดร้อยถึงพัน
เพราะมันแว็กทั้งตัวไง ก็คือมันแว็กทั้งคอยล์เย็นแล้วก็ทั้งท่อทองแดงทั้งคอมเพรสเซอร์ไงดูดออกไป แต่ถ้าเราเราแว็กแต่ท่อแอร์แล้วไปหาคอยล์เย็นนะมันก็จะได้ต่ำกว่าห้าร้อยอยู่แล้ว
อ๋อ ได้ได้ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการเติมน้ำยา ก็จะใช้ตาชั่งเติมน้ำยานะฮะนะครับ เป็นของ Value ตัวนี้ก็จะเป็นการคว่ำถังเติมเป็นแบบน้ำเข้าไปนะครับ สเปคของน้ำยาตัวนี้จะอยู่ที่เอ่อ อาร์ ยี่สิบสอง เก้าร้อยสามสิบ กรัม เราก็จะ มาเซตเครื่องนะฮะ ก็ไปที่ชาร์จ เอาไปก่อน ตัวนี้ ตอนนี้น้ำยาในถังมีอยู่ที่ สิบหก กิโลกรัม อีก สามร้อยหก สาม อีก หกร้อยสามสิบ หก กรัมนะฮะ เราจะชาร์จไปที่ เก้าร้อยสามสิบ โอเค อ่ะ เก้าร้อยสามสิบ ไปที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ใส่ อ่า กิโล เรา เราขยับกิโลไป อ่ะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็น เก้าร้อย สาม สามสิบ จากนั้นก็ enter ฮะ คราวนี้ก็จะเป็นการปล่อยน้ำยาเข้าไปใน ระบบนะฮะ ตัวนี้ เปิด safety valve ก่อน ก็จะทำการค่อยๆปล่อยเข้าไป อันนี้น้ำยาก็จะเข้าไปครับ แรงดันก็ดูแรงดันประกอบไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ผมปล่อยครั้งแรกก็ไม่ให้เกิน ร้อย พี เอส ไอ นะครับ มาดูในส่วนของ ตัวที่เป็น มาตรวัดของตัวเครื่องชั่งนะฮะ ตัวนี้เข้าไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะ เราก็จะปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ อันนี้จะเป็นสายที่แบบ สายที่ต่อจากถังน้ำยาเข้าไปที่แอร์นะฮะ จะมีการสั่นกระตุกนะฮะ เป็นน้ำเข้าไปนะครับตัวนี้ ก็ได้แล้วที่ สามร้อยสิบสี่ สามร้อยยี่สิบหก ก็เติมไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอ สี่ร้อย ตัวเครื่องชั่งถ้าใกล้จะถึง เก้าร้อย เขาก็จะมีเสียงให้เตือนนะครับ ตัวนี้จะไม่ตัดอัตโนมัติให้ ก็จะเป็นเสียงเตือน เสร็จแล้วเราก็ต้องทำการปิดเองนะฮะ ปิดน้ำ ปิด เกจวัดนะฮะ ไม่ให้น้ำยาเข้าไปเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นการ เยอะมากเกินไป เจ็ดร้อยละ แปดร้อย อ่า ถึงแล้วครับ ปิดรีบปิดเลย เกินไป ยี่สิบ กรัมครับ นิดหน่อย โอเคฮะ จากนั้นก็ ออกนะ exit เหลืออยู่ประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ จากในถัง ถังใหม่เลยนะครับตัวนี้ ถังใหม่ก็ประมาณ สิบหก กิ สิบหก กิโลนะครับ มาดูแรงดันกัน แรงดันตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ยังไม่กระดิก โอเค เดี๋ยวมาลองรันดูนะครับว่า รันแล้วมันจะได้น้ำยาพอดีไหมครับ กับแผงใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไป <coughs> อาจจะไม่พอดีเป๊ะนะฮะ อาจจะต้องมีการชาร์จเพิ่ม เพราะว่าขนาดแผงน่าจะมี น่าจะใหญ่กว่าเดิมนะฮะ เนื้อที่ของ การเติมน้ำยาก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไป ก็ต้อง รันเครื่องดูนะครับ ส่วนอีกเครื่องเราก็จะแว็กรอนะครับตัวนี้ ก็จะเปิดเครื่องแว็กรอ เครื่องหนึ่งก็จะปล่อยทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีแล้วก็จะรันเครื่อง อีกเครื่องนี้ก็เราก็มาทำเครื่องนี้รอนะ ก็จะพอดีกัน เอ่อ ตัวนี้เป็น ก็ตั้งย่านไว้ที่ อาร์ ยี่สิบ อาร์ ยี่ ตั้งย่านที่ อาร์ ยี่สิบสอง
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการติดตั้งคอยล์ร้อนทั้งสองเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเช็คน้ำยานิดนึงนะคะ ว่าเต็มระบบหรือยัง สำหรับตัวนี้ก็ ที่เราแปลงนะคะ เอาคอม แอล จี มาใส่ แปลงเป็นระบบธรรมดาตอนนี้ก็ ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ ก็ใส่อินซู แถวแถวบริเวณฝาปิด อัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เงียบอยู่นะ
เมื่อกี้มันดังนิดนึง ตอนนี้ก็ถือว่าเงียบใช้ได้นะ แล้วก็ รอความเย็นข้างในห้อง อ่า รอ รอดูนะคะว่า <coughs> จะเย็นได้ที่อุณหภูมิหรือยัง ส่วน ส่วนเครื่องซัมซุงนี่ที่เราเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนอย่างเดียวก็ ทำความเย็นได้ดีมากเลยค่ะตอนนี้ ข้างในห้องเย็นฉ่ำเลย สองตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ